มาเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินเวียนเทียนด้วยกัน ที่วัดโพสีจังหวัดอุดรธานี โดยปกติแล้วรถจะเยอะนะในวันนี้เราตัดสินใจเอามอเตอร์ไซค์มากันดีกว่า เพราะว่าเวลารถยนต์มาทีไรไม่มีที่จอดเลย
กล้องนะจ๊ะมีกล้องนะจ๊ะ
เป็นอารมณ์เสียทุกรอบ
เปิดกล้องอยู่นะจ๊ะ
วันวันนี้เลยตั้งใจเปลี่ยนบรรยากาศขี่มอเตอร์ไซค์มาชิวๆ รับบรรยากาศหลังฝนตกนะอากาศเย็นดีชอบชอบ
โอ้เย็นจัง น่าจะใช่ตกตัวไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เดินออกมาดูใหม่ก็ได้ <laughs> แล้วเราคุยกันเสียงดังก็เลยแซวเราเหรอ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดกันแล้วนะแต่ว่ารถก็ไม่เยอะอย่างที่เราคิด
ว้าวเราถึงที่วัดแล้ว ที่นี่คือวัดอะไรเหรอ
ก็ที่จอดรถก็เยอะอยู่ มีมีค่อนข้างเยอะเลย
ฮะ
แต่ดอกไม้ที่นี่ไม่มีขายในในวัดนะครับ
อ๋อตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีขายกัน
เราต้องวนออกไปซื้อข้างนอกนู่น
ไป ซื้อกัน
เราจะต้องขี่รถกลับไปที่เดิมที่ที่เราเข้ามา
เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ทองกัน เอาเป็นดอกบัว ละกันนะ อู้กล้องเขาร้อนมากเลยวันนี้
ขั้นตอนต่อไปแล้วก็เดินเวียนเทียนกัน เดินจนครบสามรอบนะ พระพุทธธรรมพระสงฆ์ เดินอยู่อย่างเงี้ยสามรอบแล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานไปในระหว่างการเดินเวียนเทียน มีสมาธิในการเดินเวียนเทียนต่อไปแล้วก็จะพาไปชมเจดีย์นะ เจดีย์ไม่แน่ใจว่าชื่อเจดีย์อะไรเดี๋ยวพาไปชมความงดงามของเจดีย์ตัวนี้แล้วกัน โอเคครับ คลิปเก่าถอยหลังไปเลยเขาจะซ้อนท้ายกอดเอว ซ้อนท้ายกอดเอวเอง จะขับใช่ไหม ไม่หรอกมันจะไม่เห็นภาพมา
มันก็จับเอาสิ
อ่ะโอ้โหดิ เขาจะขับก็ได้ Let's go. เราจะถ่ายบรรยากาศหมูขับรถ Uh oh.